วิดีโอนี้ไม่ใช่การโปรโมทรถยนต์หรือขายของใดๆทั้งสิ้น แต่คือรีวิวจริงรีวิวที่มาจากประสบการณ์ตรงและข้อมูลที่เรารวบรวมมาอย่างจริงใจ เพื่อให้คุณได้ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดหากคุณกำลังมองหารถมือสองที่ยังมีความน่าเชื่อถือ และยังดูดีในราคาที่เข้าถึงได้ Toyota Corolla GLi ปี 2014 อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าคิดมากที่สุด ก่อนอื่นขอแนะนำตัวสั้นๆ ช่องของเราคือ Power Drive Thailand ช่องสำหรับคนรักรถในประเทศไทย ที่เรานำเสนอข้อมูลแบบตรงไปตรงมาจริงใจ ไม่แต่งเติม คุณจะได้พบกับรีวิวรถยนต์ทั้งใหม่ และเก่าอย่างละเอียด พร้อมสเปคฟีเจอร์ และปัญหาที่ผู้ใช้งานจริงพบเจอ Toyota Corolla GLi ปี 2014 นั้น ถือเป็นรุ่นยอดนิยมของยุคนั้น ด้วยดีไซน์ที่ยังดูทันสมัยแม้จะผ่านมาหลายปีรถคันนี้มีเสน่ห์แบบเรียบง่ายที่ตอบโจทย์คนที่มองหาความทนทาน และประหยัดน้ำมันมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.3 ลิตร Dual VVTi ที่ถึงแม้จะไม่แรงมาก แต่ให้ความนุ่มนวลและเงียบสงบในการขับขี่เหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลักแต่ก็พอใช้ได้สำหรับการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Corolla GLi 2014 ให้ความรู้สึกเรียบหรูในแบบฉบับรถญี่ปุ่น คอนโซลหน้าถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบการควบคุมต่างๆ ใช้งานง่ายเบาะนั่งนุ่มสบายแม้อาจจะไม่หรูหราเท่ารถยุโรปแต่มีความลงตัวในเรื่องของฟังก์ชัน และพื้นที่ใช้สอย ซึ่งเป็นจุดเด่นที่หลายคนยังคงชื่นชอบจนถึงทุกวันนี้ ฟีเจอร์หลักๆ ที่ให้มาเช่นพวงมาลัย Power Brake ABS ถุงลมนิรภัย คู่หน้าระบบปรับอากาศที่เย็นเร็วทันใจกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเบาะหลังพับแยกได้สำหรับเพิ่มพื้นที่เก็บของระบบเสียง มาตรฐานที่ฟังได้เพลินๆแม้จะไม่จัดจ้านแบบรถใหม่ แต่ก็ยังพอใช้ได้ แต่ในความเรียบร้อยนั้นก็มีข้อเสียที่หลายคนควรพิจารณา Toyota Corolla GLi ปี 2014 รุ่นนี้ ไม่มีระบบควบคุมการทรงตัวหรือระบบช่วยเบรกแบบที่รถสมัยใหม่มีจึงอาจไม่เหมาะกับการขับขี่แบบเร่งรีบ หรือบนถนนลื่นการออกตัวในบางจังหวะอาจรู้สึกว่าแรงบิด ยังไม่เพียงพอ โดยเฉพาะเมื่อบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันหรือขึ้นเขา อีกหนึ่งจุดที่หลายคนพูดถึงคือระบบกันสะเทือนที่ค่อนข้างนุ่มเกินไปสำหรับบางคนทำให้รู้สึกโคลงในจังหวะเข้าโค้งแรงๆ หรือวิ่งทางขรุขระขณะเดียวกันการเก็บเสียงอาจไม่ดีเท่าที่ควรเมื่อเปรียบเทียบกับรถระดับเดียวกันในปีหลังๆ เสียงจากยางและลมเข้ามาในห้องโดยสารมากพอสมควรหากคุณเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องความเงียบอาจต้องพิจารณาจุดนี้ แต่ถึงแม้จะมีข้อเสียเหล่านั้น Toyota Corolla GLi ปี 2014 ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เพราะอะไหล่ที่หาได้ง่ายค่าบำรุงรักษาที่ถูกและชื่อเสียงของ Toyota ที่รับประกันเรื่องความทนทานไม่ว่าจะใช้ไปอีกกี่ปีรถรุ่นนี้ยังพาคุณไปถึงที่หมายได้อย่างมั่นใจ และที่สำคัญราคามือสองในตลาดตอนนี้ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่เคย สิ่งหนึ่งที่หลายคนรู้สึกเมื่อขับรถคันนี้คือความรู้สึกมั่นคงมันอาจไม่ใช่รถที่หวือหวา หรือมีเทคโนโลยีล้ำยุคแต่มันคือรถที่เหมือนเพื่อนร่วมทางที่ซื่อสัตย์ไม่ทิ้งคุณไว้กลางทาง และพร้อมจะพาคุณกลับบ้านเสมอ หากคุณกำลังลังเลว่าจะเลือกซื้อรถรุ่นนี้ดีหรือไม่ลองดูจากความต้องการของคุณเองถ้าคุณต้องการรถที่ประหยัดน้ำมันใช้งานง่ายซ่อมบำรุงไม่แพง และมีคุณภาพที่พิสูจน์มาแล้ว Corolla GLi ปี 2014 อาจเป็นคำตอบของคุณ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยหากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้หรืออยากสนับสนุนเราให้ทำวิดีโอต่อไปฝากกด subscribe ช่อง Power Drive Thailand ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับขอบคุณที่รับชม